Authorize. Arc Progrise. Progrise.
สวัสดีด้วยนะฮะ คืออันนี้เป็นคลิปแรกนะฮะ เลยก็จะมารีวิว DX Hiden Intelligence Progrise Key Set Memorial นะฮะของ Side Hiden นะครับผม เซตนี้ก็จะเป็นสินค้าทีบันไดนะครับ ผมกล่องก็จะเป็นแบบนี้ เป็นรูป Zero One แล้วก็ Isu ด้านบนกล่องก็จะเป็น รูป Side Hiden Intelligence นะฮะ ครับ โดยเซตนี้จะแถมคีย์มา 3 ชิ้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ครับพอแกะออกมาแล้วครับก็จะมี คู่มือนะครับผม ด้านหน้าด้านหลัง นะครับ โดยของ ไอ Real Rising Hopper นะฮะพกไคคีย์ เอ้ย อันนี้ Rising Hopper ธรรมดานะฮะ จะมีทั้งหมด 39 เสียงนะครับ ก็มีเสียงของ 001 แถมมา 1 เสียง นี่ เสียงของตัว นักแสดง 39 เสียงตัว 01 นะฮะ ส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นของ Real Rising Hopper นะครับ มีทั้งหมด 14 เสียง ตัวของคีอิสึ จะมีทั้งหมด 37 เสียงนะฮะ ครับ คู่มือเก็บไว้ เราเก็บทุกอย่าง นี่คือหน้าตาของของนะฮะ Rising Hopper Progrise Key Real Rising Progrise Key แล้วก็ Key Sakitari Isu นะฮะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ พอแกะออกมาในกล่องแล้วก็จะมีคีย์ Isu Rising Hopper เวอร์ชันเสียงแสดง แล้วก็ตัว Real Rising Hopper นะฮะ เราจะมาฟังเสียงทีละตัวเลยนะครับ เริ่มจาก Rising Hopper มีด้านหลังมีขั้นฐานนะฮะ ให้ดูรายละเอียดก่อน ด้านหน้าก็เขียน Rising Hopper Ability Jump เปิดมาข้างในเป็นตั๊กแตนจักรกลนะฮะ นี่โฟกัส ครับด้านหลังจะมีขั้นผ่านแล้วก็ QR code เอาไว้เล่นกับตู้เกม ตอนที่ผมเข้าใจนะ ด้านข้าง แกะดู
Jump! Grasshopper's ability.
ครับพอกดครั้งแรกก็จะเป็นคำว่า jump นะฮะครั้งที่สองมาเป็น Grasshopper Ability นะฮะ ครับ ถ้าเล่นเสียงนักแสดงก็กดค้างไว้ มันจะเป็นเสียงอย่างนี้นะฮะ
Jump!
ครับคำแรกก็จะเป็นเฮนชินนะฮะแปลงร่าง
笑うなよ。何も分かってないくせに人の夢を笑うんじゃねえよ。人の夢ってのはな、検索すれば分かるようなそんな単純なものじゃねえんだよ。
ครับก็จะเป็นเสียงนักแสดงพูดตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนสุดท้ายเลยนะฮะแต่อันนี้ผม ลองเล่นไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นเสียงพูด ตอนแรกไปถึงตอนที่ได้ key 02 มานะไม่ได้key 02 อะไรแล้ว 02 level unit นะฮะ ครับขอข้ามไปอีกตัวนึงค่ะเดี๋ยวจะแยกคลิปไปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปเสียงนักแสดงเพียวๆเลย นะครับ จำอันนี้ Secretary อิสึ อันนี้เป็นคีย์ของน้องอิสึนะฮะ คีย์จะเป็นแบบพาส ด้านหน้าเหมือนเป็นพาสใสนะผมดูอย่างนี้เป็นกากเพชรด้วยนี่ เขียนว่า Secretary อิสึ ด้านในเข้ามาก็จะเป็นตาสัญลักษณ์บริษัท Hiden Intelligence นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นรูปโบไหมน่าจะโบแหละ ครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีทึบเลยนะครับเห็นแผงวงจรนิดนึง ไม่มากนัก แล้วก็มี QR code ขออนุญาตดึงที่ขั้นผ่านออก
Secretary. Secretary. Izu. Izu.
社長秘書の伊豆と申します。私についてきてください。
ครับนี่ก็จะเป็นเสียงของน้องอีซึนะฮะ จะเป็นเสียงแต่ตอนช่วงแรกๆนะครับ อันนี้จะมี2โหมดเป็นโหมดตอนช่วงแรกๆแล้วก็โหมดตอนจบ นะครับที่น้องโดนทำลายไปแล้วแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่แต่ว่าจะเป็นแบบจำความอะไรไม่ได้เลย ถ้าจะเล่นอีกโหมดหนึ่งก็กดค้างนะครับ
はい。我が社の社長の座につく者のみ使用の権限が。承知いたしました、アルト様。ゼロワンドライバーを腰に装着してください。アルト様の夢である笑いの表情を多数検出しました。今のは新入社員と輝くという意味の社員をかけた非常に面白いジョークで。はい、アルトじゃーないと。
ให้ฟังเสียงหนึ่งก่อน ครับก็จะเป็นเสียงตอนเล่นมุกอะท่านประธานของเรานะฮะ อันนี้ครับกดค้างครับจะเป็น
Take off toward a dream.
อันนี้ถ้ากดค้างคือก็จะเป็นโหมดตอนจบนะฮะตอนที่น้องถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ครับผม
Secretary.
Secretary. Izu. Izu.
あなたは秘伝アルト社長ですね。はじめまして。私は社長秘書ヒューマギア。私に名前をつけてください。
ครับนี่ก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะ เพราะว่าตอนจบ น้องเป็นเสียงตอนจบตอนที่เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้แล้ว จะเป็นเสียงตอนจบรันยาวไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้ให้ นี่มาถึงตัวเอกของเราแล้วนะฮะ Real Rising Hopper อันนี้นี่ แม่ ถ้าไม่มองดีๆจะอ่านไม่ออกเลย ข้างบนก็จะเขียนเป็น Rising Hopper Ability Jump นะฮะ ข้างหน้าจะเป็น part สีน้ำเงินใส ข้างในก็จะเป็น ตัวตั๊กแตนเหมือนเดิมเหมือนกับ Rising Hopper พวกไลคีธรรมดาแค่ย้อมแมว ฮะตามภาษาลุงบันนะครับ ด้านหลังก็จะออกเป็นสี ทองทองนะฮะ เหมือน พอผมมองแรกๆเลยผมมองเหมือน Genius Full Bottle สีมั่งคล้ายกันเลยนะฮะ ก็จะมีขั้นทาน แล้วก็ QR code เหมือนเดิมนะครับเพราะผมลืมบอกว่า DX พวกนี้ใช้ถ่านกระดุม 3 ก้อน นะครับ ด้านข้าง ครับ เราก็ลองเล่นเสียงกันดูนะฮะพอละดึงที่ขั้นฐานออก เสียงแรกก็คือจัมป์นะฮะ เสียงที่สอง
Grasshopper's ability.
เสียงที่สองก็จะเหมือนกับอันแรกเลยนะฮะ แค่ต่างกันนิดหน่อย ต่างกันแค่ช่วงหลังๆ ถ้าจะเล่นโหมด Memorial นะฮะ ก็กดค้างเหมือนเดิมครับ
父さん。
ก็จะเป็นเสียงอารุโตะพูดตอนที่สู้โฮโรบิตอนสุดท้าย นะครับ
これでいいんだ。これで家族を奪われて悲しまない奴なんかいない。ああ、その通りだ。その怒りを、その悲しみを、お前はもう分かってたはずだ。滅び、
ครับนี่ก็จะเป็นแค่เสียงส่วนหนึ่งนะฮะไม่ได้
お前には
อ๋อยังไม่จบนึกว่าจบแล้ว
心があるんだから。
ครับนี่ก็จะเป็นแค่เสียงส่วนหนึ่งนะฮะ จากทั้งหมด 14 เสียงใช่ไหมเมื่อกี้ นั่นแหละครับเดี๋ยวจะทำคลิปแยกไว้ให้ ครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของ พวก Rise Key เซตนี้ที่แถมมาให้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นกับ DX01 Driver กันดูนะฮะ มาผมจะลองเล่นกันที่ตัวคีย์แรกนะฮะ Rising Hopper นี่ครับ มาลองดูกันเลย
Jump! Jump! Grasshopper's ability.
ครับลอง
Authorize.
พอกดปุ่มนี้นะครับ จะเป็นเสียงเฮนชิน
A jump to the sky turns to a rider kick.
นี่นะฮะก็เป็นเสียงมันจะแตกต่างกับเวอร์ชันตัวแรก อยู่นิดนึงนะฮะตรงตอนแรกที่จะมีเสียงเหมือนเป็นเสียงดาวเทียมตอน ที่ครั้งใช้ครั้งแรกนะฮะ ลองใช้ท่าไม้ตายดูครับ ครับเสียงท่าไม้ตายนะฮะก็จะแตกต่างกับตัว เวอร์ชัน DX ที่แถมมาปกตินะฮะ ตรง 1 เสียงท่าไม้ตาย ของ DX จะเป็นเสียงออกเสียงแค่ Rising อย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นเสียงแบบท่าไม้ตายปกติเลยจะไม่มีแบบเหมือนในหนังที่มีตัวอักษรขึ้นตุ้ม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  แล้วก็ Rising Impact ตามหลังนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู อันนี้เวอร์ชันนักแสดงก็จะมีแบบถ้ากดปุ่มนี้จะเป็นเสียง นักแสดงเพิ่มขึ้นมานะฮะ ลองดูกัน
ゼロワン、これが俺の名だ。お前を止められるのはただ一人、俺だ。お前じゃ勝てない。俺を超えられるのはただ一人、俺だ。
นี่จะเป็นการทำผมจะทำให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปเต็ม คลิปแยกอีกทีผมแยกไว้ให้ จะทำซับไว้ให้ด้วยนะฮะ ก็ขออนุญาตปิดครับปิดดึงออก อันนี้จะเป็นเปรียบเทียบนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นสีตัวทีบันไดนะฮะอันนี้จะเป็นตัว DX ธรรมดานะครับผมลองฟังเสียงดูกันนะฮะ ลองดูครับ แตกต่างไปดูสีกัน สีนี่ผมไม่มั่นใจเลยว่ามันแตกต่างกันไหม แต่รู้สึกว่าสีนี้จะเหมือนจะสดกว่านะ พอลองดูแล้วเสียงดังกว่านะครับลองดูเปรียบเทียบให้ดูครับ อันนี้เวอร์ชัน DX ธรรมดา
Grasshopper's ability.
อันนี้ก็จะมีแค่2เสียงฮะจะรันวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เสียงแสดง
Grasshopper's ability.
ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นของ DX ให้ดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไง อย่างแรกเลยของ DX คือไม่มีเสียงตั๊กแตนกระโดดตุ่มตุ่มตุ่มนะฮะ ลองดูกัน
A jump to the sky turns to a rider kick.
ครับก็เสร็จแล้วนะฮะ ลองกดดูนี่ถ้า DX กดมันจะไม่มีเสียงอะไรนะฮะ เสียงท่าไม้ตายนะครับผม ครับของ DX ก็จะไม่มีเสียง ต่อจากนี้นะฮะจะเป็นเสียงท่าไม้ตายเพียวๆเลย นะครับ ครับก็จบไปกันแล้วครับกับการรีวิวตัวนี้นะฮะเดี๋ยวจะลองรีวิวตัวต่อไปดูนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวต่อไปที่จะรีวิวก็จะเป็นตัวฮีของน้องอีสือนะฮะ
Secretary. Secretary. Izu.
ครับตอนสแกนก็จะเป็นเสียง Dream Rise นะฮะไม่ใช่เหมือนตัวพวกนี้จะเป็น Auto Rise ลองใส่ดูเลยพอกดอีกรอบ
Secretary.
พอกดแล้วก็จะเป็นเสียง Secretary นะฮะ
I going toward the dream with the president. Secretary. Izu.
เสียงดังฟังชัดนะฮะ พอลองกดปุ่มนี้จะมีเสียง ไหมไม่มีนะครับผม เพียวๆเลยเหมือนตัว DX เลยนะฮะ ลองใช้ท่าไม้ตายดูครับ
Take off.
เพียวๆน้อยๆไม่ค่อยมีอะไรมากนะ
Secretary.
รันครับก็จบครับพี่น้องอีสือแล้วนะฮะน้องอีสือมีแค่นี้จริงๆไม่มีอะไรเลย <laughs> โอเคครับ ต่อไปก็เป็นตัวสุดท้ายพระเอกของเรานะฮะ Real Rising Hopper
これでいいんだ。
ไปค้างไว้ค้างไว้ นี่นะฮะ กดอีกรอบ พอกดตรงนี้จะเป็นเสียงนักแสดงนะครับพูดคำว่าเฮนชินแปลงร่าง ลองดูกัน
A rider kick to the sky turns to take off toward a dream.
เท่จริงๆชอบเสียงตอนสุดท้ายสุดละ เดี๋ยวลองกดปุ่มนี้ก่อนนะครับ
ホロビ、お前を止められるのはただ一人、俺だ。
ก็จะเป็นเสียงของโฮโรบิพูดนะฮะตอนที่จะ เสียงของอารุโตะพูดนะฮะตอนที่จะไปไฟกับโฮโรบินะครับครั้งสุดท้ายลองใช้ท่าไม้ตายดูครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะจะมีเสียง Real Rising Impact ด้านหลังท้ายส่งมาให้ด้วยเหมือนในซีรีส์ช่างเท่จริง ให้ดูนิดนึงนะครับมันสวยจริงๆคีย์นี้ได้มาแรกๆ เอาละฮะก็จบไปแล้วนะครับการรีวิวเซต Memorial Progrise Key นะฮะเซตของ Side Hiden Intelligence นะฮะก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีของไซส์ M Shot ไซส์ M กับไซส์ R เข้ามานะฮะเดี๋ยวจะทำการรีวิวให้ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย